พี่น้องกลางมองไว้เที่ยง ยามแลงมาพามาเบิ่งกับลูกชาย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหยังติดอยู่บ่ลูก ใช่ ว่า โอ้ยโอ้ยมันสิหลุดแล้วฟ้าฟ้าฟ้า โอ้ยปลาสลิดใหญ่เอา โอ้ย เฮ็ดดีดี น้องธรรมชาติแท้พี่น้อง
เฮ็ดดีซ้ำนี่
โอ้ได้ง่ายบ่เนาะลูกชายข้อย
อืม
ดึงดึงหัวดึงดึงหัว โอ้ยชูเบาหน่อย ผู้ดำเนินส่องกลางไว้หั่นล่ะพี่น้อง ได้แล้วบ่ลูก เพิ่นย้านหลุดเพิ่นก็เลยเฮ็ดแนวนี้
อืม
เออ เฮ็ดมองดีๆนี่ติไล่มองดีๆนี่ติ
อู้แม่ยังน่ะ ยังน่ะ
ไปเอาไปไปไปลูกไปตัวนึง
ยังน่ะ
ดึงขึ้นเบิ่งห่าวดึงโอ้ววู้หุ่น ไปเลย
ตอนเช้าเลย
โอ้ตะเพียน เอาเอาเอา เอาโอ้ยเนาะอุบะ ปึ๊บ โอ้ยบ่เห็นเว้ยจะเฮ็ดแนวใด
คนละอย่างมันเหีย
เอา ตะเพียนหนึ่งตัวมองที่เส้นเคิงนะพี่น้อง อืมเอาจับ
ห่วย
โอ้ย ได้ไหมอันเอาขีบมันน่ะที่เอาหลุดแต่ขีบมันก่อน
ขี่มันหยัง
เออเอาค้าง นี่
มึงก็ถือกล่องเองมา
ส่วน
บ่ลำบากเว้ย ตอนนี้ยังเฮ็ดบ่ค่อยเป็นอยู่
นี่เขาถือจังซี่นี่ ปลดปลาปลดจังซี่นี่ ดึงออกมาโหลดนี่ไปย่านมันหลุดที่หยังกำมันแน่นนี่ดิมันก็หลุดออกแล้วตัวนี้
แต่มันไข่
อืมเอา เอาเนี้ยออกโอ้ยพี่พี่ตัวนึง
อู้ยยังน่ะ
โอ้ตะเพียนอีกตัวนึง
มัน
ตะเพียนอีกหนึ่งตัว โอ้ยพูดพูดอีกพูดพูด
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยกินมาอยู่ นี่ห้อง นี่เขา เขาเฮ็ดจังซี่นี่เขาหลุดลงมาจังซี่ นี่ เออ นี่ เดี๋ยวค่อยมาล่างไหม นี่ว่านี่ โอ้โห อ่ะโบมี มองกลางดีๆคือบ่ถูกปลาแล้ว
เฮ้ยตัวหนึง
อุ้ยปลาเข็งใหญ่ฮะ
เบะมึงเนี่ยเบะมึงเนี่ยเบะ
เห็นไหม อุ้ยปลาเข็งใหญ่ มองใหญ่เนาะ อุ้ยปลาเข็ง พี่น้อง ติ่งเป็น
ยับออก
เออ โอ้ยปลาเข็งไง
เดี๋ยวเห็นหน้าเจ้าเจ้าจมข่อยอีก
เออ
ไอ้ไทยตัวปาร์ตี้มันเห็นหน้าเจ้าหยังเลย
เอาตัวเมียตัวปลานำ ตัวเมียตัวปลาเออเดี๋ยวแม่ยกขึ้น ปลาเข็งไงค่ะ สี่ตัวนี้อิ่มแล้ว แย่งเฮา โอ้ยพี่พี่อีไทยไงอีไทยไง เห็นไหมวะ โอ้ยอีไทยใหญ่
โอ้ย
โอ้ย สาสาย่าย่าอันว่า อีไทยใหญ่ค่ะ
แม่เอียง แม่เอียงนั่นบุบลงไป นั่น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 
โอ้ยปลากระสงไง โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวนะ
อู้เขายากเขายากค่อยๆยับตรงนี้ก่อน โอ้ย
โอ้ปลาโค
อืม
โอ้ยกลางลาดปลาคอนี่อุ่ม มานเลย มานเลยเฮา แต่ว่าเพิ่นทั้ง ไม่ดิ้นแล้วไม่เป็นไรเราจะเอาไปทำเนื้อแดดเดียวอยู่แล้ว อะไรตำฉัน อืม อุ้ย ว้า พี่น้องยามยามแรงมองตอนสั่น สีเส้นเครื่องมีเหือเมียไง อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง